วันพ่อมาแค่ สอง วัน พระเอกจ๊อบนิธิก็ได้เปลี่ยนบทบาทกับเขาบ้างแล้ว หลังจากนี้จะได้เป็นคุณพ่อมือใหม่ของลูกชายสุดหล่อค่ะ ปล่อยนางร้ายกิ๊กสุวัจนีแซงหน้าไปแค่หนึ่งวัน พระเอกจ๊อบนิธิก็ได้ผู้สืบสกุลสมุทรโคจรจากมิกิพรพันธ์นางเอกตัวจริงตามมาติดๆ ซึ่งลูกชายตัวน้อยถูกผ่าท้องออกมาอุแวเมื่อเวลาสองทุ่มสามสิบสองนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยงานนี้คุณพ่อมือใหม่ ขออาสาตั้งชื่อลูกสักเก๋ไก่ว่าน้องธนิก ส่วนชื่อเล่นเคนโดนั้น ได้เพื่อนพ่อวิลลี่แม็กอินทอชช่วยคิดให้ค่ะ
โอเค เหมาะแหละ เหมาะอันคุณพ่ออุ้ม กลางหน่อย อันแน่
ที่มาของเคนโดไหมฮะเคนโดมาจากไหนครับ
มาจากเคนแล้วก็พี่วิลลี่ช่วยตั้ง
คุณวิลลี่ตั้งว่าเคน
<laughs> เอลเคนโดน่ารักดี
เมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนแรกที่ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสการเลี้ยงลูกนะครับตอนแรกเข้ามาตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆก็โอเคเฮ้ยเป็นการให้นมครั้งแรกของลูกก็ตื่นเต้นดีตีสามมาอีกแล้วผ่านไปสักประมาณเกือบเกือบผมมาอีกแล้ว ผมว่านี่ขนาดเราไม่ได้เลี้ยงเองนะคือทุกสองชั่วโมงเลยอ่ะ นี่ก็ยังขนาดคุณพยาบาลเขาช่วยนะตอนนี้ก็ก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องการลดน้ำหนักแล้วครับ เราคงจะสบายแล้วนะเราคงจะผอมกันได้อย่างเต็ม